เนื้อแบบฉ่ำๆดูน่าทานมากครับ แล้วก็นี่เลย เครื่องจิ้มของเราครับ น้ำปลาหวาน อืมสิ น้ำปลาหวานแบบเข้มข้นครับ เครื่องก็แน่นมาเลยนี่ น่าทานมาก ลองชิมดูนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมี่ยงปลาดุกย่างกันครับ วันนี้ครับผมก็จะมีเป็นปลาดุกครับ อันนี้ก่อนอื่นให้เรานำปลาดุกเนี่ยมาล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าปลาดุกเขาจะมีเป็นส่วนของเมือกมันค่อนข้างมากครับ วิธีการล้างปลาดุกครับให้หมดเมือกมัน จะใช้เป็นเกลือแกงโรยแป้งแล้วก็ขัดถูออกก็ได้เช่นกันนะครับ หรืออย่างวันนี้ครับผมจะใช้เป็นนี่เลยครับ น้ำร้อนครับ อันนี้ให้เรานำน้ำร้อนครับมาลวกตัวปลาดุกสักครู่นะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคเลยครับทำให้เราสามารถล้างเมือกมันออกได้ง่ายเลยครับ นี่ก็เทลวกลงไปได้เลยครับ เทใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ ล้างออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องแช่ไว้นานนะครับ เนี่ยครับสังเกตดูนะ พอเราราดน้ำร้อนเสร็จอะเมือกมันที่ติดอยู่ที่ผิวปลาดุกก็จะหลุดออกมาได้ง่ายเลยครับเนี่ย แค่เราราดน้ำนี่ก็ออกแล้วครับ ล้างได้ง่ายๆเลย นี่เลยครับ นี่ก็ล้างเตรียมให้เรียบร้อยเลยนะ นี่เลยครับเท่านี้เราก็จะล้างเมือกมันของปลาดุกออกได้อย่างง่ายดายเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็นำปลาดุกตัวนี้ครับไปหมักกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็เครื่องหมักปลาดุกครับ ผมก็จะมีเป็นกระเทียม รากผักชี พริกไทย ตะไคร้ แล้วก็ขมิ้นเหลืองครับ ก่อนอื่นก็พริกไทยเม็ดครับ ใช้พริกไทยเม็ดก็จะได้ความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ โขลกให้ละเอียดดีเลยครับ พอพริกไทยละเอียดดีแล้วครับ ก็เครื่องหอมทั้งหลายครับ ตะไคร้กระเทียม รากผักชีครับ อันนี้ก็หั่นซอยสักหน่อยนะครับ จะได้โขลกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้นำมาโขลกกับหยาบรวมกันได้เลยครับ นี่ครับ พอ โขลกได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ก็ตามด้วยขมิ้นเหลืองครับ อันนี้จะใส่เพิ่มเพิ่มสีสันแล้วก็ความหอมให้กับเครื่องหมักของเรานะครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตามความต้องการเลย โขลกแค่หยาบพอครับ เนี่ยครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็นำมาใส่ในชามที่เราจะผสมหมักปลาเลยนะครับ เครื่องเทศที่เราโขลกมาสักครู่นะ น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ล้างที่ติดตามก้นครกออกมาให้หมดเลยครับ แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็น้ำปลาครับ นี่ก็ผสมให้เข้ากันดีก่อนเลยครับ เครื่องปรุงรสนี่เราก็ปรับได้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบเป็นพวกผงปรุงรสจะใส่เพิ่มก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบเลยครับ นี่เราควรผสมให้เครื่องปรุงกับเครื่องเทศอะไรเข้ากันดีก่อนครับ เวลาที่เราไปเคล้ากับตัวปลาจะได้ได้รสชาติทั่วๆกันครับ เราใส่ขมิ้นเหลืองไปด้วยก็จะได้ทั้งสีสันที่สวยงามแล้วก็กลิ่นที่หอมขึ้นด้วยนะครับ ใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้เช่นกันนะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ ปลาดุกที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมบั้งไว้ด้วยนะครับ นี่ผมบั้งเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ เคล้าปลาดุกกับเครื่องปรุงรสทั้งหลายครับ ให้เครื่องเทศเครื่องปรุง แทรกเข้าอยู่ในเนื้อปลาให้ทั่วเลยครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรหมักง่ายๆเลยครับ แต่ว่าทานอร่อยนะ รสชาติที่กำลังดีครับ แล้วก็กลิ่นที่หอมดีมากครับ หอมสุดๆครับ เครื่องเทศ เขาให้เครื่องเกาะทั่วตัวปลาเสร็จแล้วก็ เครื่องเทศที่เหลือครับ ยัดเข้าไปในพุงปลาเลยครับบางส่วน เพื่อให้ความหอมกระจายอยู่ในเนื้อด้วยนะ นี่ครับ เราก็จะได้เป็นปลาดุกที่เราหมักเครื่องเทศกับเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ใครจะหมักปลาดุกไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ เพื่อให้รสชาติซึมเข้าเนื้อได้ดียิ่งขึ้นครับ แต่อย่างวันนี้เดี๋ยวผมจะย่างเลยครับ ก็ ไม้เสียบลูกชิ้นครับ ไม้สำหรับเสียบปลาดุกนะ ใช้เป็นเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ไม้นะครับ ก่อนที่เราจะนำมาเสียบครับ แนะนำให้ไปแช่น้ำก่อนนะครับ เพื่อให้ไม้เขาไม่มาดูดซึมความชื้นจากตัวปลาไปนะครับ ปลาจะได้ไม่แห้งกระด้างเกินไปนะ ก็เสียบไปได้เลยครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้เป็นปลาดุกที่เราเสียบไม้พร้อมนำไปย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือย่างกันเลยนะ แล้วก็นำปลาดุกมาย่างเลยครับ วันนี้ผมจะย่างด้วยเตาถ่านครับ ก็ใช้ไฟอ่อนๆพอนะครับ นำขึ้นมาย่างได้เลย อันนี้ใครไม่สะดวกใช้เป็นเตาถ่านจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนหม้อทอดไร้น้ำมันนี้ก็อบได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเราย่างที่เตาถ่านเนี่ยก็จะได้ความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ แต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ อันนี้ก็ให้เราย่างไปเรื่อยๆจนกระทั่งปลาดุกสุกเหลืองหอมแบบที่เราต้องการเลยนะครับ อันนี้ใช้เวลาสักครู่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลาดุกย่างของเราครับนี่ หอมมากครับ หน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆ นี้ก็มาเสิร์ฟเคียงกับเครื่องยำของเราได้เลยนะครับ ทานคู่กับเครื่องเมี่ยงของเราเลย สิ ปลาดุกแบบ หอมๆเนื้อฉ่ำๆเลยครับ นี่เลย ปลาดุกน่าทานมากครับ แล้วก็เครื่องเมี่ยงผมก็จะมีเป็น มะนาวครับ อันนี้เป็นลูกโดดนะ แล้วก็พริกหั่นครับ หอมแดง ขิงแก่หั่นเสาครับ ถั่วทอด แล้วก็จะมีผักเคียงก็จะเป็นผักกาดหอมครับ และที่จะขาดไม่ได้เลยครับ ก็จะเป็นเครื่องจิ้มนะ วันนี้ผมก็จะมีนี่เลยครับ น้ำปลาหวานตาตะไคร้ จิ้มราดยำ แซ่บทุกคำ ย้ำความอร่อย ตะไคร้น้ำปลาหวาน อันนี้เขาจะเป็นน้ำปลาหวานตำรับไทยพื้นบ้านแท้ๆครับ ที่ทำจากเครื่องปรุงที่เลือกสรรอย่างดี มีส่วนประกอบหลักเป็นน้ำตาลมะพร้าว และก็กุ้งแห้งคัดเกรด เอ ตัวใหญ่ ไม่ใส่ผงชูรส แล้วก็วัตถุกันเสียด้วยนะครับ เหมาะสำหรับรับประทานกับผลไม้ต่างๆ เช่นมะม่วง ฝรั่ง สับปะรด แอปเปิ้ล ชมพู่ มันแก้ว อย่างนี้เป็นต้นเลยครับ หรือจะนำมาทำเป็นเครื่องจิ้ม ทานคู่กับเมี่ยงปลาดุกเผาอย่างวันนี้นี่ก็อร่อยเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยครับ สำหรับน้ำปลาหวานตาตะไคร้ครับ เขาก็จะบรรจุมาในขวดแก้วที่ขนาดกำลังดีเลยนะครับ สามารถเก็บรักษาได้นานถึงหนึ่งปีเลยนะครับ เรียกว่าเหมาะสำหรับบ้านเราที่เป็นเมืองผลไม้อย่างนี้สุดๆเลยครับ มีติดครัวไว้อยากรับประทานอะไรเมื่อไหร่ก็สามารถเปิดนำมารับประทานได้ทันทีเลยครับ สะดวกมากๆเลย นี่นะครับ น้ำปลาหวานเขาก็จะเข้มข้นครับ เนื้อกุ้งแล้วก็เครื่องต่างๆนี้ แน่นๆมาเลยครับสี สีสันก็ดูน่ารับประทานเลยครับ นี่เลยครับ เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ เมี่ยงปลาดุกย่างหอมๆครับ น่ารับประทานสุดๆเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ ก็ ผักกาดหอมเลยครับ ก็ ปลาดุกย่างของเราครับ เนื้อแบบฉ่ำๆดูน่าทานมากครับ แล้วก็เครื่องเมี่ยงของเราครับ ขิงหั่นเต๋าหอมแดงครับ ใครชอบทานเผ็ดก็พริกลูกโดดเลยครับ เพิ่มพริกได้เลย มะนาวนี่ก็เพิ่มความจี๊ดจ๊าดให้กับเมี่ยงของเรามากยิ่งขึ้นเลยครับ ชอบแบบจี๊ดๆหน่อยก็มะนาวสองชิ้นเลยครับ ถั่วทอดครับ แล้วก็นี่เลย เครื่องจิ้มของเราครับ น้ำปลาหวาน อืมสิ น้ำปลาหวานแบบเข้มข้นครับ เครื่องก็แน่นมาเลยนี่ น่าทานมาก ลองชิมดูนะครับ ปลาดุกย่างแบบหอมๆ รสชาติกลมกล่อมเลยครับ ทานคู่กับน้ำปลาหวานที่รสชาติเข้มข้นนี่อร่อยลงตัวสุดๆไปเลยครับ เด็ดมาก คำนะครับ ปลาดุกที่เราย่างมาใหม่ๆหอมๆนี่ ฟินมากครับ ทานกับ หอมแดงขิงหอมๆเผ็ดร้อนนี่ครับ ใส่พริกลูกโดดเข้าไปหน่อยนะ แล้วก็มะนาวนี่จี๊ดจ๊าดมากครับ เวลาเคี้ยวโดนนี่โอ้โหเข้ากันมาก แล้วก็น้ำปลาหวานตาตะไคร้เลยครับ เข้มข้นมากถึงเครื่องสุดๆเลยครับ ชิมดูนะ สุดยอดเลยครับ และสำหรับน้ำปลาหวานตาตะไคร้เนี่ยครับเขาก็มีทั้งหมดสามสูตรนะครับ อย่างที่ผมใช้วันนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิมนะ และเขาก็จะมีเป็นสูตรที่เผ็ดน้อย กับสูตรที่ลดน้ำตาลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้สามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น เลยนะครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยเด็ดแล้วก็ทำง่ายสุดๆไปเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ